นี่ครับ เติมน้ำฟรี น้ำฟรีครับท่านผู้ชม หยุดเติมน้ำฟรีครับ เห็นแล้วเป็นยังไง นี่คือเมืองไทยนะครับผม ไม่ขาดแคลนน้ำแน่นอน น้ำฟรีให้กับทุกคนนะฮะที่เดินผ่านมาทางนี้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ สิ่งที่ทุกคนไม่รู้นะว่าน้ำสงกรานต์ที่เล่นอยู่สีลมมาจากไหนนะครับผมนี่ครับ บริการประปาปั๊บน้ำประปาบริการ บริการน้ำประปาโอ้ย <laughs> ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอ้โห นี่คือเอาไปบริการให้แก่ประชาชนที่เล่นน้ำสงกรานต์นะครับผม อีกคันหนึ่งจอดอยู่ตรงนั้น ก็จะมารับน้ำนี่ฮะ หัวรับน้ำดับเพลิง นี่ครับ สองคันเลย ก็เอาไปแจกจ่าย ตรงสีลมมีน้ำฟรีนะครับ แม่ค้าก็ขายน้ำ <laughs> เติมน้ำห้าบาทสิบบาท น้ำฟรีก็มีน้ำเสียตังก็มีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูถังน้ำฟรี ที่ให้กับประชาชนเล่นสงกรานต์ไม่ว่าประชาชนมาจาก ประเทศไหนครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมารับน้ำแล้ว นี่ ท่อเบลอเลย รับน้ำประปานะฮะ สีลมเอสนะฮะ อาคารสีลมเอส รับน้ำที่นี่นะฮะแล้วก็ไปแจกจ่าย ให้แก่ สถานที่เล่นสงกรานต์แถวๆน่าจะเป็นสีลมแนวนี้นะเพราะว่าตรงนี้เป็นแยกศาลาแดงครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวบ่าวลาวก็จะพาไปดู ตรงนั้นมีน้ำรับน้ำฟรี ที่ให้ประชาชน ให้ประชาชนได้ใช้น้ำฟรีเล่นน้ำฟรีครับ โอ้โหนี่ครับถนนสีลมดูผู้คนเที่ยว เที่ยวเยอะแยะเลยครับ นี้ โอ้นะ น้ำฟรี คนต่อแถวไม่ว่าชาวต่างชาติต่อแถวเข้า เข้าไปไม่ได้เนาะ โอ้ได้ได้เดินได้ โอ้โห ดูท่านผู้ชม นี่ครับเติมน้ำฟรี น้ำฟรีครับท่านผู้ชม เติมน้ำฟรีครับ เห็นแล้วเป็นยังไงนี่คือเมืองไทยนะครับผม ไม่ขาดแคลนน้ำแน่นอน น้ำฟรีให้กับทุกคนนะที่เดินผ่านมาทางนี้ เข้าแถว เข้าแถวรับน้ำนะ เติมน้ำเข้าแถวเติมน้ำฟรี อ่า ฟรีครับฟรี นี่ฮะ ตรงนี้เขาก็จะปิดถนนแล้ว ให้คนเดินวน วนไปกลับนะฮะ ให้ไปเล่นสงกรานต์ ที่ ถนนสีลม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ